ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนรักคลองบางพระนะครับ อยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ เดี๋ยวซันจะพาทุกคนเดินไปที่ เอ่ออันนี้เป็นถนนธนเจริญนะครับ ก็จะพาไปเดินที่ ไปดูที่พักนะครับ ชื่อว่า Mukda Guesthouse นะครับ วันนี้เราจะมาพักที่ Mukda Guesthouse ตรงนี้แหละ ดูถนนธนเจริญนะครับ room service นะครับ อันนี้คือเราได้ติดต่อไปแล้วเนี่ยใครมาก็มาติดต่อด้านหน้านะ มีร้านอาหารด้วยนะ มีนวดไทยเนี่ยเดินเข้าไปด้านในนะครับ ของโรงแรมตรงนี้เขาจะมีเป็นรถมอเตอร์ไซค์เช่าเลยนะ ด้านซ้ายมืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่เลย เหมือนฝนจะตกด้วยนะ <laughs> นี่ อันนี้คือเป็น ห้องพักครับ ห้องพักมีสองแบบนะ จริงๆอ่ะมันจะมีแบบห้องพักแบบสองคน สี่ร้อยห้าสิบบาท สามคนหกร้อยห้าสิบบาท เอ่อสี่คนประมาณเจ็ดร้อยบาทอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักต่างๆนะฮะ ที่เขากำลังทำซึ่งเราได้ห้องนี้เป็นห้อง พี หนึ่ง ห้อง พี หนึ่ง ก็จะมีแบบว่าเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะ เอ่อม้าหินอ่อนอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ นี่ ด้านในเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาเข้าไปดู <laughs> เมื่อสักครู่ก็คือเข้าไปแล้วแล้วก็เราเดินออกไปถ่ายจากด้านนอกให้ดูเนาะเผื่อว่าใครมาก็จะได้ดูเป็นแนวทางว่าแบบเอออยู่ตรงซอยนี้มีป้ายนี้อยู่ด้านหน้าอะไรเงี้ยนะฮะมีห้อง พี หนึ่ง นะครับเดี๋ยวเข้าไปในที่พัก เข้ามาปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนะ ภายในห้องเข้ามา มี ปลั๊กไฟ สองอันนะครับ ให้เราแบบชาร์จพร้อมกันได้สอง อันนี้เป็นห้องแอร์นะ ถ้าห้องพัดลมก็น่าจะถูกกว่านี้ไปหน่อยนึง อันนี้คือเป็นห้องแอร์ เราจ่ายอยู่ที่ห้องละสี่ร้อยบาท เขามี ตอนนี้คือตอนเข้ามาคุณป้าแบบเสนอให้สองราคา ก็คือราคาสี่ร้อยบาทที่เราอยู่ตอนนี้ห้องก็อันเนี้ยห้องประมาณนี้สี่ร้อยนะครับ แล้วก็อีกห้องนึงคือห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทมันจะเตียงกว้างกว่านี้ แล้วก็ห้องใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะฮะ เราก็เลยเลือกสี่ร้อยเพราะว่าเรามาอยู่วันนี้แค่คืนเดียว แล้วก็อยู่คนเดียว ฉะนั้นคือสี่ร้อยบาทเพียงพอแล้วนะ ห้องดีอยู่นะ คือห้องแบบ ไม่มีกลิ่นอับกลิ่นอะไรเลย คือห้องหอม ห้องใหม่ ในราคาสี่ร้อยบาท ถือว่าคุ้มพอสมควรที่พักอยู่ในเมืองนะครับ อยู่ใกล้ๆกับตลาดสด เทศบาลจังหวัดตราด แล้วก็อยู่ใกล้ตลาดโต้รุ่งด้วยนะ เดี๋ยวเรา ตอนเย็นตอนเช้าอะไรเงี้ยเราก็จะไปตลาดอีกทีนึง อันนี้ก็จะแบบให้ดูบรรยากาศของที่นอนนะ เขาจะมีแบบผ้าปูสีน้ำตาล มีผ้าขนหนู ผ้าขนหนูพับเช็ดตัวให้สองผืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพับ ผ้าห่มสองผืนนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีเป็น โต๊ะ ไว้วางของอะไรต่างๆนะฮะ ฝั่งทางนี้นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นกระจกนะฮะ มีกระจกบานเล็กนะครับ แล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นแก้วนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็น เอ่อ เอาไม่มี อันนี้เป็นแบบปลั๊กไฟตู้เย็นอย่างเดียว เนี่ยมีน้ำสองขวดนะครับ แล้วก็ตู้เย็น ตรงนี้ตู้เย็นดีมาก เพราะว่าเขาเปิดตู้เย็นไว้ให้เราก่อนที่เราจะเข้ามาในห้องอยู่แล้วนะ ก็เหมือนกับเสียบไว้ตลอดเวลา แล้วก็น้ำเนี่ยเย็นพร้อมที่เราจะดื่มได้เลยนะ บางที่อ่ะ เขาไม่เปิดตู้เย็นอย่างนี้ไว้ให้นะบางที่คือเราเข้ามาตู้เย็นเขาจะบางที่เปิดอย่างนี้เลยแล้วก็คือไม่ได้เสียบปลั๊กอะไรเงี้ยมันก็จะ ร้อนๆใช่ไหมน้ำก็คือเป็นน้ำเปล่าแบบร้อนๆอะไรเงี้ย แต่ที่นี่เขาเตรียมพร้อมเลยตู้เย็นก็เย็นแล้วก็น้ำก็เย็นมาดื่มได้เลยเพราะอากาศร้อนๆนะมีแบบพัดลมด้วยนะครับพัดลมทีวีอ่ะทีวีอยู่ด้านบนมากมีโซฟาให้นั่งหนึ่งนะครับฝั่งด้านนี้นี่เป็นแอร์นะครับแอร์คอนดี แต่ว่าอ๋อแอร์เวลาเรานอนปุ๊บแสดงว่าเราเอ่อนอนเนี่ยลมมันลมมันออกมาตรงนี้เลย นี่ ถ้าเรานอนตรงนี้ถ้าเราอยากไม่อยากโดนแอร์เราก็นอนด้านด้านนอกถ้าอยากโดนแอร์เต็มๆก็คือนอนตรงนี้เลยมันก็จะแบบโดนแอร์พอดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำกันดีกว่าเนาะ ในช่วงของแอร์นี่ก็มีแบบราวตากผ้าอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะโอ้ห้องน้ำเขาก็ มีห้องน้ำสะอาดนะทุกคนคือมันไม่ได้แบบเป็นโรงแรมใหม่หรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันสะอาดเรารู้สึกว่ามันสะอาดอยู่แล้วรู้สึก เข้ามาแล้วน่ารักเหมือนห้องเหมือนห้องพักของเราเหมือนห้องเช่า เอ่อปกติเลยอ่ะเออเนี่ย เข้ามาแล้วก็ห้องน้ำก็แบบพื้นสะอาดอะไรเงี้ยนะมีถังขยะชักโครกปกตินะ ราวแขวนผ้าแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นกระจกแต่ว่าอุปกรณ์อาบน้ำเขาจะมีให้อย่างเดียวคือสบู่นะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องน้ำซึ่ง โอเคนะเราว่าในราคาสี่ร้อยบาทคุ้มคุ้มพอสมควรในการที่จะ มาพักที่นี่นะครับปกติแล้วอะ ตอนนี้คือจริงๆอะซันดูไว้สองที่มันจะมีที่นี่ก็คือในในอินเทอร์เน็ตอะมันจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบอกทุกคนอีกนิดนึงถ้าสมมติใครจะมานะให้ลองเช็คก่อนแบบอาจจะเช็คในเว็บเช็คในเพจหรือโทรถามก็ได้ว่าแบบว่างหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะเพราะว่า ถ้าเราจองกับในพวกเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันการจองโรงแรมเนี่ยเขาจะบวกค่าธรรมเนียมค่า service อย่างห้องเนี้ยปกติแล้วมันจะราคาสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราเอ่อเลือกผ่านแอปมันจะมีค่าธรรมเนียมการจองค่านู่นค่านี่บวกแล้วตกประมาณห้าร้อยกว่าบาท แต่ว่าถ้าเรามาที่นี่โดยตรงเนี่ยสี่ร้อยถ้วนก็คือโอนเงินสี่ร้อยจบ <laughs> คือไม่มีค่านู่นค่านี่เพิ่มเติมไงแต่ถ้าจองผ่านแอปเขาต้องมีค่าธรรมเนียมในการบริการค่าแวตค่านู่นค่านี่อีกมันก็จะประมาณห้าร้อยบวกๆอย่างนี้นะ อืมอันนี้เป็นแบบถ้าใครอยากประหยัดแล้วก็สะดวกที่จะมาแบบ ถ้าสู้แบบไม่ได้จองมาแล้วตรงนี้เต็มสามารถที่ไปหาที่อื่นได้สะดวกในการแบบหาโรงแรมไปเรื่อยๆได้เงี้ยแนะนำให้มาติดต่อที่โรงแรมดีกว่าแต่ถ้าใครต้องการ plan ว่ายังไงไปถึงปุ๊บได้เข้าห้องแน่นอนจ่ายผ่านแอปก็ได้อาจจะบวกเพิ่มสักประมาณร้อยร้อยนิดๆอะไรอย่างงี้นะครับเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็เนี่ยคือมันจะมีโรงแรมใกล้กันนะ ตรงนี้คือสี่ร้อยบาทใช่ไหม อีกโรงแรมนึงอ่ะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งก็จะคล้ายๆกันอยู่ซอยไม่ไกลกันเนี่ย ซันก็เลยตัดสินใจว่าเรามาพักที่นี่ดีกว่าเพราะว่าเราพักแค่คืนเดียวแล้วก็ อาหารเช้าเราก็ไม่เอาอยู่แล้วเพราะว่าเราจะไปตลาดตอนเช้าตอนเย็นเราก็จะไปตลาดโต้รุ่งอะไรเงี้ยอืมก็ถือว่า ดีเกินความคาดหวังอื สภาพห้องอ่ะดีเกินความคาดหวัง แล้วก็เดี๋ยวเราต้องออกไปดูด้านนอกกันอีกทีนึงว่าแบบจะใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดของการแบบให้ดูห้องพักเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกให้ดูห้องพักเฉยๆเนี่ยเนี่ยออกไปด้านหลังนี้ก็ได้นะ เนี่ยด้านหลังเขาก็มีแบบว่าเดินออกไปแบบไปทะลุอะไรต่างๆนานานะครับ ตอนกลางคืนเราก็น่าจะแบบว่าไปตลาดโต้รุ่งแล้วก็เอาของมานั่งกินด้านหน้าห้องนี่แหละทุกคน นี่ประมาณนี้นะครับ ด้านนั้นก็จะมีรถเช่าเลยนะเนี่ย Bicycle Falling Bicycle Falling นะไป ขอตัวไป เก็บข้าวของ นี่ บรรยากาศ เดี๋ยวขอตัวไปอู้เหมือนฝนจะตกเลยอะ เมื่อวานฝนก็ตก <laughs> ขอตัวไปเก็บข้าวของแล้วก็เตรียมตัวออกไปด้านนอกนะไปชาร์จบ่งชาร์จแบตอีกสักครู่หนึ่งก็จะออกไปด้านนอกละไป หา ซื้อของกินไปพาทุกคนไปเดินเที่ยวให้ดูบรรยากาศภายในห้องอีกหนึ่งรอบนะครับ เล็กๆ นี่เลยนะครับ Mukda Guesthouse นะครับ นี่ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาลอง โอ้โห วิน้ำแรงอยู่นะทุกคน เนี่ยน้ำแรงอยู่ เออเออ <laughs> ได้อยู่นะ นี่น้ำพูดถึงเรื่องอันนี้นะ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งเวลาที่คนมาพักสถานที่ต่างๆอ่ะ มันจะมีแค่สองอีกสองเรื่องที่นอกเหนือจากที่นอนก็คือ น้ำในห้องน้ำ น้ำในห้องน้ำที่นี่แรงมาก สามารถที่จะเปิดน้ำอาบน้ำได้สะใจมาก เปิดก๊อกน้ำได้แรงมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเร็ว อืมเขามีฟรี Wi-Fi ด้วยแล้วก็อินเทอร์เน็ตแบบเร็วพอสมควรนะครับ ถ้าใครแบบอยากมาแบบมาในราคาถูกๆ อยู่หลายๆวันเงี้ย ก็คือมาที่นี่ได้เพราะว่าอินเทอร์เน็ตใช้ทำงานได้ด้วยนะครับ สามารถที่แบบอัปโหลดอะไรรวดเร็วนะ อันนี้รู้สึกว่าห้องตรงข้ามห้องฝั่งอันนี้มีแต่ชาวต่างชาติมาแล้วอยู่กันแบบเจ็ดวันสิบวันอะไรเงี้ยบางคนอยู่เป็นเดือนเลยนะ มีประมาณนี้นะครับสำหรับห้องพัก ในวันนี้นะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราไปที่ตลาดไร่ลังมาที่อยู่ใกล้ๆกับที่พักนะฮะแล้วก็ได้อันนี้มาโอ้ แพ็คละเจ็ดสิบบาทขนมแล้วก็น้ำฟักทองน้ำปั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อน้ำมานะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวขอตัว กินก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเดินเล่นนะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะมานั่งกินด้านหน้าที่พักได้นะครับ